เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงาน ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ครั้งที่สอง หนึ่งเมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางจุฑารัตน์ ไวทยกุล ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดบ้านพลัง ขอรายงานผลการปฏิบัติงานดังนี้ ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนวัดบ้านพลัง ตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลหนองกรด อำเภอบรรพตวิสัย จังหวัดนครสวรรค์ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยมีข้าราชการครูจำนวนเก้าคน ลูกจ้างประจำจำนวนหนึ่งคน พนักงานราชการจำนวนหนึ่งคน และลูกจ้างชั่วคราวจำนวนสองคน จำนวนนักเรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบหกคน แบ่งเป็นระดับประถมวัย สามสิบเก้า คน และระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดบ้านพลัง มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีคนเก่ง ตามมาตรฐานการศึกษา ใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ สร้างภาคีเครือข่ายของการมีส่วนร่วม รักและภูมิใจในความเป็นไทย ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุนผู้เรียนให้มีคุณธรรมนำความรู้ สอง ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง โดยใช้สื่อและเทคโนโลยี สาม ส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สี่ ส่งเสริมและสนับสนุนภาคีเครือข่าย ให้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ห้า น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ การดำเนินงานของสี่ด้านของสถานศึกษาของโรงเรียนวัดบ้านพลัง ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้านวิชาการ ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร คณะครู และผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอนของโรงเรียนวัดบ้านพลังนั้น ในวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา มีการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ซึ่งนักเรียนเรียนที่บ้าน ครูผู้สอนแจกใบความรู้ ใบงาน และฝึกกิจกรรม โครงงานต่างๆ รวมถึงรูปแบบบูรณาการในสื่อทางไกล ดี แอล ที วี และวันที่ หนึ่งถึงเก้า กรกฎาคม จัดการเรียนการสอนแบบปกติ ออนไซต์ ใช้อาคารเรียน อาคารประกอบ โดยทำการเข้าแถวในการเว้นระยะห่าง ล้างมือ และสวมแมสทุกครั้ง วันที่ สิบ กรกฎาคม ถึง สามสิบ กันยายน สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดนครสวรรค์มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ไม่สามารถเปิดเรียนได้ตามปกติแบบออนไซต์ จึงปรับมาในรูปแบบผสมผสานตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก คือ On Hand On Air ออนไลน์ และ On Demand โดยครูผู้สอนนั้นได้แจกใบความรู้ ใบงานต่างๆ โดยบูรณาการให้ครบทั้งห้ากลุ่มสาระประกอบไปด้วย ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา และภาษาอังกฤษ นอกจากการแจกใบงานแล้ว ครูโรงเรียนวัดบ้านพลังยังมีการผลิตสื่อและใช้สื่อในการจัดการเรียนการสอน ในรูปแบบต่างๆ โดยบูรณาการให้เข้ากับทุกกลุ่มสาระวิชา การวัดและการประเมินผลการเรียน ครูผู้สอนวัดและประเมินผลสองวิธีคือ หนึ่ง ระหว่างเรียน การเรียนการสอนแบบผสมผสานโดยการตรวจผลงาน การสังเกตการทำงาน การเข้าเรียนออนไลน์ และการสัมภาษณ์นักเรียนและผู้ปกครอง สอง ทดสอบโดยให้นักเรียนทำข้อสอบในแต่ละวิชานั้น การนิเทศภายในของครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดบ้านพังนั้น มีการชี้แจงแนวทางการนิเทศจากแผนการสอน กำหนดการสอน แบบบันทึกการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยบันทึกลงในสมุดนิเทศของครูทุกท่าน รวมถึงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในและมาตรฐานการศึกษา กำหนดมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี จัดทำข้อมูลสารสนเทศ จัดทำรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ และเผยแพร่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นเพื่อให้ผู้เรียนดี เก่ง และมีความสุข สอง ด้านบริหารงานบุคคล มีการวางแผนบริหารและจัดทำข้อมูลอัตรากำลังครู และบุคลากรทางการศึกษา สอง บำเหน็จความชอบและทะเบียนประวัติ สาม ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารักษาวินัย จรรยาบรรณในวิชาชีพครู สี่ ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเองในระบบออนไลน์ การอบรมตนเองออนไลน์ และทำเป็นรูปเล่มเพื่อรายงานผลต่อสถานศึกษาของตนเอง สาม ด้านงบประมาณ หนึ่ง จัดตั้งงบประมาณประจำปีแผนปฏิบัติราชการประจำปี สอง จัดทำบัญชีควบคุมการรับเงิน การจ่ายเงิน รายงานเงินคงเหลือประจำวันเป็นปัจจุบันอยู่เสมอ สาม มีการจัดทำทะเบียนควบคุมใบเสร็จรับเงิน สี่ ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบพัสดุ ห้า มีการควบคุมดูแลบำรุงรักษาและจำหน่ายพัสดุ สี่ ด้านบริหารทั่วไปของโรงเรียนวัดบ้านพลังนั้น มีการพัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ รวมถึงมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ผู้รับบริการหรือผู้ที่สนใจทราบ มีการประชุมภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ระดมทรัพยากรจากหน่วยงานภาครัฐ องค์กรเอกชน ชุมชน และเครือข่ายต่างๆ รวมถึงการจัดทำข้อมูลสัมมโนประชากรวัยเรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด การล่วงละเมิดทางเพศ และช่วยเหลือบรรเทาความยากจน ส่งเสริมและสนับสนุนดูแลสุขภาพนักเรียนด้านงานอนามัย อาหารกลางวัน และการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การดูแลสถานที่และสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนวัดบ้านพลังนั้น มีการปรับปรุงห้องเรียน มีการซ่อมแซมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้ดูทันสมัยอยู่เสมอ การปรับปรุงภูมิทัศน์ในโรงเรียนให้สวยงาม ผลสำเร็จของการบริหารงานในสถานศึกษา หนึ่ง โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสองดาว สอง รางวัลบริษัทสร้างการดี สาม ผ่านการประเมินบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการรายงานผลปฏิบัติงานตลอด หก เดือน ในนามของโรงเรียนวัดบ้านพลัง ขอจบการรายงานผลและการปฏิบัติงานเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ